ความซื่อตรงและความดีงามคือกลยุทธ์ชั้นยอด อะโทมี่มุ่งเน้นให้ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง CCM การบริหารจัดการที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง
เกณฑ์ในการรับรอง CCM ไม่ได้เลือกจากบริษัทที่มุ่งเน้นที่ตัวธุรกิจเป็นจุดศูนย์กลาง แต่เลือกบริษัทที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางในการบริหารจัดการ และนี่ก็คือหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการการค้ายุติธรรมและองค์กรการบริหารจัดการโดยผู้บริโภคของเกาหลีใช้ในการตัดสินค่ะ ปัจจุบันข้อเรียกร้องด้านสิทธิต่างๆของผู้บริโภคนั้นสูงมาก แต่ในทางกลับกันกลับเกิดความเสียหายต่อผู้บริโภคในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เราตระหนักว่าบริษัทต่างๆเองก็ควรมีระบบที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการปัญหาความเสียหายของผู้บริโภคได้ เราจึงสร้างระบบ CCM นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ในหลายๆด้านให้กับผู้บริโภค ซึ่งเราเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความพึงพอใจของผู้บริโภคแทนที่จะคอยจัดการ complain จากผู้บริโภคค่ะ และก็ได้เปลี่ยนชื่อจาก CCMS เป็น CCM แทนค่ะ เพื่อที่จะให้ความสำคัญกับผู้บริโภคและมุ่งเน้นให้ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางมากขึ้นค่ะ หลักเกณฑ์ในการประเมิน CCM จะถูกแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆค่ะ โดยแบ่งเป็นความเป็นผู้นำ ระบบ CCM การจัดการ CCM และผลการดำเนินงาน ซึ่งหลักๆเราจะดูว่า CEO บริหารจัดการด้วยหลักการมุ่งเน้นให้ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางหรือไม่ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของระบบ CCM เลยล่ะค่ะ ความจริงแล้วมันยังมีเงื่อนไขอีกเยอะเลยนะคะ ที่แต่ละบริษัทจะต้องทำให้ได้ถึงเกณฑ์ เพราะฉะนั้นกว่าที่บริษัทหนึ่งจะได้รับการรับรอง CCM มา พวกเขาจะต้องผ่านการตรวจสอบที่มีเกณฑ์ การประเมินที่โหดมาก การได้รับการรับรอง CCM จึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยล่ะค่ะ
ผมคิดว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางอยู่แล้วนะครับ แต่แค่เอาสิ่งที่เคยทำอยู่แล้วมาทำให้เป็นระบบมากขึ้น และเรายังมีเป้าหมายของเราแยกอีก 3 ข้อ ข้อแรกคือการบริหารจัดการที่เน้นให้ผู้บริโภคมาเป็นอันดับหนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องอธิบายให้คนในองค์กรเข้าใจก่อนว่า CCM คืออะไร จากนั้นก็จัดการบรรยาย เพื่อให้พนักงานได้เข้าใจมากขึ้น และประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ข้อที่2 complain เป็นศูนย์เราพยายามคิดวิธีที่สามารถช่วยลด complain จากลูกค้า โดยเราได้จัดหาเจ้าหน้าที่ call center เพิ่มจากเดิมอีก 30% เพื่อที่จะให้เสียงของลูกค้าส่งมาถึงบริษัทได้ง่ายขึ้น และสามารถส่งต่อไปยังฝ่ายต่างๆ เพื่อนำมาแก้ปัญหาและปรับปรุงให้ระบบดียิ่งขึ้นได้ ข้อที่ 3 คือได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า การจะทำให้นักธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เราจะต้องเปลี่ยนความคิดเรื่องธุรกิจขายตรงให้ได้ก่อน แม้แต่คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ถือเป็นลูกค้าอะโทมี่เหมือนกัน แล้วก็เลยจัดกิจกรรมน้ำใจสู่ชุมชนขึ้นมา เพราะเราคิดว่าการสร้างชุดความคิดที่ว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่ดีหรือธุรกิจขายตรงก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
ตอนที่พวกเราไปที่อะโทมี่เพื่อทำการประเมิน ตอนนั้นยังมีอคติเกี่ยวกับพวกธุรกิจขายตรงอยู่ค่อนข้างมาก ก็เลยค่อนข้างกังวลเรื่องการรับรอง CCM ว่าจะเอายังไงดี ถ้ารับรองไปแล้วจะไม่มีปัญหาจริงๆ ใช่ไหม แต่พอเราได้เข้าไปประเมินจริงๆ ก็รู้สึกได้ว่าทางอะโทมี่มีความมุ่งมั่นและการเตรียมพร้อมในด้านนี้มานานแล้ว ซึ่งไม่ใช่การเตรียมการเพื่อให้ได้การรับรอง แต่เราสัมผัสได้ถึงความพยายามและความตั้งใจจริง ในการบริหารจัดการที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ผู้บริโภคของอะโทมี่ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดและราคาที่ดีที่สุดจริงๆค่ะ
บนผลิตภัณฑ์ที่อะโทมี่เป็นผู้ผลิตนิตยสาร หรือแม้แต่นามบัตรเอง เราจะใส่สัญลักษณ์ CCM ที่สื่อว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางลงไปด้วย เพื่อจะสื่อให้ทุกๆคนได้รู้ว่าอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ใส่ใจผู้บริโภคแค่ไหน ซึ่งกลยุทธ์นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งในสงครามการค้าก็ว่าได้ครับ
นับตั้งแต่ปี 2009 ที่เริ่มก่อตั้งบริษัท อะโทมี่ทำเพื่อความสำเร็จของลูกค้ามาโดยตลอด และคิดมาเสมอว่าลูกค้าคือสิ่งที่ล้ำค่าของอะโทมี่ แม้แต่เป้าหมายการบริหารของผู้บริหารสูงสุดและปรัชญาการก่อตั้งบริษัท ก็เน้นการรักษากฎระเบียบไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารหรือพนักงานทั่วไป และจากเป้าหมายที่จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของธุรกิจเครือข่ายทำให้เราสามารถใช้กลยุทธ์ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางได้จนถึงตอนนี้ ฉันคิดว่าความพยายามของผู้บริหารและพนักงานทุกคนได้รับการยอมรับผ่านการเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรอง CCM แล้วค่ะ ถ้านับเฉพาะธุรกิจเครือข่าย น่าจะเรียกได้ว่าเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการรับรอง ซึ่งการที่อะโทมี่ได้รับการรับรอง CCM ฉันคิดว่ามันมีความหมายมากเลยนะคะ เพราะเขาสามารถส่งต่อปรัชญาการเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลาง ให้กับบริษัท partner ได้ ซึ่งหากมีอะโทมี่มาคอยถ่วงสมดุล และรับหน้าที่เป็นผู้นำในด้านนี้แล้วก็ ฉันคิดว่ามันก็คงจะดีไม่น้อย และอะโทมี่ยังสามารถกล่าวกับคนอื่นได้อีกว่า บริษัทเคยเข้าร่วมรับการประเมินจากองค์กรชั้นนำของเกาหลี ซึ่งฉันเองก็หวังว่าจากนี้ไปอะโทมี่จะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
การบริหารของเรายังคงสดใสเช่นทุกวัน คุณค่าของมนุษย์คือเป้าหมายสำคัญของเรา จะมาใช้มนุษย์ด้วยกันเป็นแค่เครื่องมือไม่ได้ เพราะแม้แต่บริษัทเองก็ไม่เคยคิด ที่จะใช้นักธุรกิจทุกคนเป็นเครื่องมือ ถ้าทำอย่างนั้นคงมีแต่เจ๊งสถานเดียว เป้าหมายแรกทางธุรกิจของอะโทมี่ก็คือความสำเร็จของลูกค้า ความสำเร็จของลูกค้าก็คือเป้าหมายทางธุรกิจของอะโทมี่ พวกเราคอยช่วยเหลือนักธุรกิจทุกคน เรียกว่าพนักงานเกือบทั้งหมดของเรากำลังทำเพื่อนักธุรกิจทุกคนอยู่ครับ ต่อให้บริษัทเกิดความเสียหาย ก็ห้ามเกิดความเสียหายต่อผู้บริโภคเด็ดขาด อะโทมี่เป็นธุรกิจที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือนักธุรกิจก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ และเชื่อถือได้ด้วยครับ เป้าหมายของเราคือการทำให้คนในสังคมได้รู้ว่าอะโทมี่เป็นธุรกิจที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลาง
เป้าหมายของเราคือแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและจัดอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนสามารถทำงานโดยนึกถึงลูกค้าเป็นหลักได้ การรับรอง CCM ไม่ได้รับรองเพื่อบริษัท แต่เราอยากให้มันเป็นเครื่องมือของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเชื่อมั่นในอะโทมี่และนำเครื่องมือนี้ไปใช้ได้ค่ะ และการรับรองครั้งใหม่ในอีก 2 ปีให้หลังนี้ ก็กำลังเข้าใกล้ลูกค้าทุกคนมาเรื่อยๆแล้วค่ะ